สัพพะปาปัสสะ อะกะระณัง กุสะลัสสูปะสัมปะทา การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม ในกาลครั้งหนึ่งพระโพธิสัตว์ได้บังเกิดเป็นฤาษีผู้เคร่งครัดในศีลธรรม อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ มีศีลเป็นที่พึ่งและเป็นที่เครื่องประดับแห่งชีวิต ในวันหนึ่ง พระพญาราชสีห์ออกมาล่าเหยื่อแต่กลับไม่ได้อาหารใดๆ ด้วยความหิวจัดจึงเข้าไปหาฤาษีเพื่อขอคำแนะนำ ฤาษีจึงกล่าวว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมตายเพราะความโลภ แม้เจ้าจะมีอำนาจแต่หากฆ่าโดยไม่มีเหตุจะผิดศีลอันพึงรักษา ศีลมีไว้เพื่ออะไรเล่า ฤาษีตอบ ศีลเปรียบเหมือนกำแพงที่กั้นไม่ให้ใจตกต่ำเป็นแสงสว่างในความมืด เมื่อศีลมั่นจิตก็สงบ เมื่อจิตสงบปัญญาก็เกิด ราชสีห์จึงสำนึกในบาปและตั้งใจจะรักษาศีลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แม้จะอดอยากก็ไม่เบียดเบียนสัตว์โดยไร้เหตุ พระพุทธเจ้าทรงตรัสสรรเสริญฤาษีว่าแม้จะอยู่ในป่าไม่มีผู้ชม แต่ยังรักษาศีลมั่นเหมือนดอกบัวที่บานในโคลนตมแต่ไม่แปดเปื้อน การรักษาศีลไม่ใช่เพียงเพื่อให้ผู้อื่นยกย่อง แต่เป็นการรักษาใจของตนเองให้ใสสะอาด ศีลคือรากฐานของจิตที่สงบ เมื่อจิตสงบปัญญาจึงสามารถเจริญงอกงาม